ถ้าจะไป Grapevine นะคะ marching ไว้ สี่ สาม สอง Grapevine หมุนนะ ถ้าง่ายที่สุดก็คือแตะ แล้วหมุนกลับมาหาพวกคุณนะคะ หมุนกลับ ลองตามดูนะคะ ลองหมุนกลับตัวดู หมุนมา อันนี้เป็นเบสิก มีการหมุนกลับตัวอีกหลายรูปแบบมากนะคะ เดี๋ยว ครูจะนำเสนอใน marching ไว้ค่ะ